โอ้ คันอ่อนด้วยครับเมื่อกี้ก็ ไซส์ปลาลงจันทร์ตัวนี้ก็น่าจะอยู่ที่ ประมาณไซส์สักห้าโลครับสี่ถึงห้าโลได้นะครับนี่ครับ ลากมาเมื่อกี้ครับโดนกัด ไม่รู้ตัวอะไรกัดตัวขนาดไหนกัดมันเนี่ยดูดิโอเคครับ ก็สวัสดีครับ ครับเพื่อนๆนะๆนะครับ แล้วก็ ครูบาอาจารย์นะครับ นักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้นะครับ ผมนะครับเขียวโจกาครับจะเดินทางไปที่จังหวัดลพบุรีครับที่เขื่อนป่าสักครับแพนาดอสนะครับก็จะไปตกปลากันนะครับ
เอ้ยอ่ะเอ้ย
หมานหมานหมานไปจับแมวด้วยกันเอยจับปลาด้วยกัน นะครับตอนนี้นะครับเราก็นะครับเดินทางออกจากบ้านเหมือนเดิมนะครับก็นะครับเวลาประมาณตีสามห้าสิบนะครับสตาร์ทนะครับ ก็นะครับเดินคิดว่าเดินทางก็ประมาณน่าจะประมาณอยู่สองสองชั่วโมงนิดๆนะครับถ้าไม่มีอุปสรรคหรือว่า ไม่ได้แวะซ้ายแวะขวาที่ไหนกันนะครับ ก็นะครับตอนนี้นะครับ ก็ยังมืดอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะไปหาเสบียงหรือหาของกินอะไรอยู่ข้างหน้าครับ ก็นะครับพยายามเตรียมของเตรียมอุปกรณ์อะไรให้มันครบนะครับเพราะไปที่แพนาดอสมันก็ไม่มี ครับ ไม่มีอะไรเลยครับก็ถ้าจะหาอะไรไปก็มัน จะหาอะไรเพิ่มเติมก็พยายามขนเอาไปก่อนนะครับเพราะ ถ้าขึ้นแพแล้วก็ไม่เหมือนที่อื่นนะครับก็คือว่าขึ้นไปแล้วก็ขึ้นไปเลยนะครับก็คือไม่ไม่มีของแล้วพยายามอย่าลืมของนะครับ เดี๋ยวนะครับอีก ประมาณสองชั่วโมงกลับมา รายงานใหม่นะครับแต่ แต่ถ้ามีอะไรที่มัน สวยๆหรือว่ามีบรรยากาศอะไรดีข้างๆทางเดี๋ยวจะถ่ายให้ชมนะครับตอนนี้ยังมืดอยู่อาจจะมองอะไรไม่
สายเอ็นเป็นสายยาวถูกเวียงวิวพลิ้วไปในสายลม ฟ้างามดูน่าชมแดดกำลังใส นกบินยังร่าเริงผ่านแผ่นน้ำโผลงบนพื้นทราย น้ำเย็นสบายน่าอิจฉาฝูงปลา ปลาน้อยไม่ยอมลงฮุบเหยื่อเลยเหมือนมันจะรู้
อ่านะครับ ตอนนี้นะมีก็ขนของลงเรือแล้วนะครับ นะครับครับตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึงแพนาดอยแล้วนะครับก็ตอนนี้ขึ้นเรืออยู่ครับเดี๋ยว ไต่ก็จะพาเราออกไปนะครับเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งคงจะถึงแพนะครับ เดี๋ยวยังไงนะครับวันนี้นะครับมีผลงานหรือว่ามีภาพไม่สวยไม่ช่วยเด็ดครับเราก็พยายามเก็บมารวบรวมมานะครับมาทำคลิปให้นาๆทุกคนดูครับ หรือยังไงหรือว่า ผลงานไม่สวยอะไรยังไงก็จะพยายามครับยังไงก็จะทำคลิปให้ดูนะครับเพราะเดินทางมาถึงนี่แล้วนะครับ ก็นะครับวันนี้นะครับอากาศดีนะครับดูจากบรรยากาศแล้วก็น่าจะใช้ได้ครับ ครับ นี่นะครับเป็นวิวสวยๆนะครับของ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ
ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันก็เพลินเหมือนกัน มาตกปลาแค่เอาบรรยากาศพักหัวใจเต็มวัน ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันไม่เลวเหมือนกัน ปลาไม่มีถ้ามีบรรยากาศคุ้มเวลาพอกัน รักใครแต่เขาเมินได้แต่รักก็ทำให้ชื่นใจ ถึงจะไม่ได้ใครก็ไม่มีเสีย แค่มีจะให้มองได้มองเธอหัวใจก็หายเพลีย ได้คุยแค่เนี้ยก็หลับก็ฝันดี ปลาน้อยไม่ยอมลงฮุบเหยื่อเลยเหมือนมันจะรู้ แต่ฉันก็ดูแล้วรู้สึกดี
ใหญ่เจอขอใหญ่ เดี๋ยว แม่มึง
อีกหนึ่งแต้มครับยี่สกครับ
แหม เจอขอใหญ่กูแล้วกูดึงงัดเลยเนี่ย
ใส่อัดเดียว บวยล้าง
อ่าดูดิ เขียวเยอะปลาอะไรครับตัวนี้ ออกแกัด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 เลย สายวิ่ง ฮะ
เห็นคนนะดิ นะครับเมื่อกี้ก็ดึงก็มาใช้เวลาอยู่ประมาณสี่ ห้านาทีได้ครับโอ้ คันอ่อนด้วยครับเมื่อกี้ก็ ไซส์ปลาจันตัวนี้ก็น่าจะอยู่ที่ ประมาณไซส์สักห้าโลครับสี่ถึงห้าโลได้นะครับนี่ครับ ลากมาเมื่อกี้ครับโดนกัด ไม่รู้ว่าตัวอะไรกัดตัวขนาดไหนกัดมันเนี่ยดูดิ หรือเปล่า
เสียจังหวะกูแล้วนะ โอ้ยวันนี้กินเลย โอ้ยเฮ้ยได้มันหมานเว้ย
เมื่อตีมาเมื่อกี้เนาะ ปลาตกใจครับปลาตกใจตัวนี้